เมื่อไหร่ของจะมา ของมันต้องใช้อ่ะ ถ้าวันนี้ไม่ได้ของต้องซวยแน่ ขออะไรที่ทำให้ชีวิต smart กว่านี้ได้ไหม
Smart World ผู้ช่วยเรื่องบ้านสำหรับคุณ เช็คสถานะได้ทันใจ โดยเมนูพัสดุแจ้งเตือนทุกครั้งที่ของมาถึง หรือจะคุยกับนิติก็ง่าย ด้วยเมนูแชทสะดวกเร็วกว่าเห็นเห็น
หมดห่วงเรื่องพัสดุจบทุกปัญหาเรื่องบ้านกับแอป Smart World ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
ต้องทำความสะอาดทั้งหมดนี้จริงๆหรอ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ขออะไรที่ทำให้ชีวิต smart กว่านี้ได้ไหม
Smart World ผู้ช่วยเรื่องบ้านสำหรับคุณ จัดการทุกงานบ้านง่ายๆ ด้วยเมนูบริการเรื่องบ้าน จ่ายบิลค่าน้ำ ค่าไฟ และสิทธิประโยชน์อีกมากมาย
งานบ้านจบไวก็มีเวลาว่างได้อีกเยอะ จบทุกปัญหาเรื่องบ้านกับแอป Smart World ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
เฮ้ย เสร็จฉันละ เพื่อนบ้านไปไหนกันหมดไม่รู้ เล่นคนเดียวจะรู้เกมหมดละ ขอทำอะไรที่ smart กว่านี้ได้ไหม
Smart World ผู้ช่วยเรื่องบ้านสำหรับคุณ พบกิจกรรมที่ใช่ด้วยเมนูกระทู้พร้อมอัปเดตข่าวสารรอบบ้านฉับไวไปกับเมนูข่าวสารและกิจกรรมสนุกๆอีกเพียบที่แอป Smart World
เจอกิจกรรมที่ใช่กับเพื่อนบ้านที่รู้ใจ จบทุกปัญหาเรื่องบ้านกับแอป Smart World ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้